สวยนะคันนี้ คันนี้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเพราะว่า
สีสวยสีสวยสีสวย
สีแจ่มแจ่มเลย
ใช่
ถ่ายเอาถ่ายแล้วเหรอเอ้าถ่ายแล้วเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมหมูหยอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Racingdrag ครับ
ผมบุ้งออนวันครับ
วันนี้อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งคันด้านหลังนี้เป็นอะไร
อันนี้จะเป็น All New Cab
All New Cab
All New Cab ปี 12
แต่ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าอะไรรู้ป่ะยีราฟแคะ
ยีราฟแคะ
สไตล์วัยรุ่นก็คือบางคนอาจชอบยกสูง บางคนก็อาจจะชอบแบบแคะแคะ
แคะแคะ
แต่ถ้าแคะแคะคันนี้เลย
เนี่ย
เป็น All New หน้า
หน้า 1.9
1.9 ยูโร 9เนาะ
หน้า 1.9 เรียบร้อยครับ
สีสันนี่เดี๋ยวดูภายนอกก่อนนี่สีสันโปรดิวเซอร์เดินตามมานี่สีสัน
กิฟกิฟ
นี่เขาเรียกว่าน้ำเงินอะไรวะพี่น้ำเงินแก้วนะ
นี่เรียกจริงๆน้ำเงินแก้วแต่นี้สวยนะ
สวยเงาวับเลยเนี่ยอันนี้เงาวับเลย
สวย กิฟเลย
ออกประกายมุกด้วย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าดูดีๆนะเนี่ยเวลาโดนไฟเนี่ยมันออกประกายมุก
อันนี้พอมุมนี้จะเข้มมุมนี้จะอ่อนนะ
เพราะว่ามันเหมือนว่าสีแสงมันได้ปุ๊บมันก็จะสวยแต่ผมว่าออกไปวิ่งข้างนอกนะออกไปวิ่งข้างนอกนะผมว่านะมันจะประกายมุก
ใช่ใช่ ครับ
อันเนี้ยนะเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวลองพามาดูห้องเครื่องเลยไม่ต้องการเสียเวลา
ใช่ใช่
เราไม่เสียเวลาเราไม่ชอบเสียเวลาอยู่แล้วอุ้ยภายใน
กิฟกิฟกิฟบอกให้เดียวเดียวว่ากิฟ
นี่ เดี๋ยวภายในอ่ะเราให้ดูห้องเครื่องก่อนดีกว่า
โอเคเราให้ดูเครื่องก่อนเราให้ดูเครื่องก่อน
ว่าห้องเครื่องเป็นมายังไงเราจะได้สาธยายให้ถูกนะ
อันนี้จะเป็นสีขาวเดิมเป็นสีขาว
เดิมเป็นสีขาว
เดิมเป็นสีขาวตัว S
สีขาวตัว S
แล้วเรามาใส่โป่งหน้าโป่งหลัง
ใส่โป่ง ฮะ
แต่ว่าในภาษารถซิ่งก็คือถ้ารถคุณจะได้ราคา ในห้องเครื่องต้องเป็นสีเดิม
ฮะ
ไม่มีการแกะ
เป็นยังสั้นบ่
น็อตไม่ขยับ
โอ้
ถ้าน็อตขยับเนี่ยมันโดนมา
ความรู้ความรู้พูดใหม่พูดใหม่
หน้าต้องเดิมครับสี
หน้าดั้งเดิม
ห้องเครื่องคุณจะเปลี่ยนสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าสีห้องเครื่องเดิมเนี่ยอย่างสมมติผมดูรถซื้อรถแล้ว โอ้ยเดิมเดิมดูง่าย
ดูง่าย
ดูง่ายสะดุดตา
ดูง่าย สะดุดตาดูง่าย
สะดุดตาเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับอ่ะดูน็อตไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยแกะ
ฮะนี่
อย่างเงี้
คือห้องเครื่องเดิม
ยเขาเรียกว่าช่างมืออาชีพ
อือฮึ เออเจ๋งเว้ย
ช่างมืออาชีพ
อ่ะมาส่วนเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าเครื่องยนต์เป็นอะไร
เครื่องยนต์เป็น 2,500 ยูโร3 ยูโร 3 ยูโร 3ไม่โมครับไม่โมเดิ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 มโทโบตัวนี้เป็น
2,500 ยูโร 3 เครื่องยนต์ 2,500 ไม่โม เดิมสนิทเทอร์โบ
F55 ครับ F55
เทอร์โบเป็น F55 นะแล้วก็ส่วนท่ออินเตอร์เป็นท่อแทน
ท่อแทนเฉยๆท่อแทนอินเตอร์เดิมอินเตอร์เดิม
เฉยๆ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากสนใจคันนี้จริงๆแล้วบอกว่าพี่หยองผมอยากได้ชุดอินเตอร์เต็มลำเราก็จัดให้ได้นะ
จัดให้ได้ครับจัดให้ได้ครับ
จัดให้ได้จัดให้ได้
ครับ
พี่หยองผมอยากได้พัดลมไฟฟ้าจัดให้ได้อีกล่ะ
จัดได้หมดใช่ไหม
จัดได้หมดพี่หยองผมอยากได้ระบบน้ำมันจัดให้ได้
จัดได้หมด
คันนี้ก็สเต็ปไล่ข้างก็มีของเอาง่าย
มีของ
เขาเรียกว่ามีของ
ขับสนุกนะขับสนุก
ขับสนุกใช่ไหม
ขับสนุก
อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่านะเป็นยังไงว่าขับสนุกยังไงเสร็จปุ๊บนี่โปรดิวเซอร์เดินตามมานี่ ทางด้านในห้องโดยสารทีเนี้ย
ลองดูเลย
นี่
เปิดให้ดู
เปิดให้ดูคันรุ่นนี้เปิด smart cab ได้นะครับ
เปิด smart cab
นี่ครับเลี่ยมไหมครับผมบอกเลยครับ นะครับเลี่ยมนะครับคันนี้แล้วส่วนกระจกหลังเนี่ยเราจะมีค้ำ K ไว้นะครับเขาเรียกว่า K นะครับนี่ครับถ้าเรียกถูกๆคือเรียก K นะหรือ V บวกเสา C นะครับส่วนทางด้านนี่พวงมาลัย King Vertex นะครับประมาณนั้นแหละเรียกถูกเรียกไม่ถูกก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันเป็น Vertex แล้วก็วัด boost blower 60 ปอนด์หน้าจอนี่โอ้โหยังมันโคตรใหญ่เลยว่ะ
หน้าจอมาแล้วเรียบร้อย
เปลี่ยนหน้าจอเรียบร้อยนะครับจะใหญ่มาก Defi 6 ตัวตามสเต็ปวัยรุ่น นะครับเกียร์เดิมนะครับสภาพเบาะเดิมอะไรเดิมทุกอย่างเลยเดิมมากคันนี้สวยนะแล้วก็มีโอ้โหข้างบนไม่มีริ้วรอยนะ
ไม่มี
ข้างบนไม่มีริ้วรอยเลย
สวยนะครับสวยครับ
สวยมากสวยมากคันนี้ถือว่าถ้าใครได้ไปนะเดี๋ยวเรื่องราคานั้นเดี๋ยวเราค่อยบอกนะครับเดี๋ยวเราค่อยบอกเราให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะแน่โปรดิวเซอร์
กิบ
เดินมาเลยแน่สวยมากนะครับสวยมากนะครับโปรดิวเซอร์ลองไปอยู่มุมนั้นนี่เห็นไหมด้านหลังนะครับ
ไฟเรียบร้อย
ไม่มีริ้วรอยผมบอกเลยคันนี้นะเอาง่ายๆคันนี้นะผมบอกเลยถ้าใครได้ไปหล่อหนึ่ง
รอ
เขาเรียกว่ายีราฟแคระ
ถูก
สวยนี่ด้านล่างช่วงล่างนี่โปรดิวเซอร์เข้ามานี่ ท่อปลายไทเทนะปลายไทเทนี่โอ้โหจะคมไปไหนนี่ดูช่วงล่างอย่างเลี่ยมบอกเลยพ่นกันสนิมให้ด้วย
ดู
เรามีพ่นกันสนิมให้ด้วยกล้องหลังนะคันนี้มีกล้องหลังนะ โอ้โหเลี่ยมจัดเลี่ยมจัดคันนี้เลี่ยมจัด ทีนี้เรามาหน้ารถกันดีกว่าเรามาหน้ารถกันดีกว่าคันนี้ติดสติ๊กเกอร์ไฮแลนเดอร์เป็นยังไงพี่
อ๋อเราติดให้สวยไงถ้ายกหรูแล้วเราก็ทำเป็นชุดไฮแลนเดอร์ไง
ติดให้สวยนะ ฮะติดให้สวยนะครับติดให้สวยประมาณนี้นะครับปิดฝาโปรงลงก่อน
ใช่
คันนี้ก็คือคันนี้ปีรถปีอะไร
ปี12ครับ 12
ปี 12เรามาพูดกันอย่างนี้ดีกว่าว่าราคาเต็มอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาเต็ม ตัวนี้อยู่ที่ตอนนี้คือตั้งอยู่ที่369
369
369,000 บาท
369,000 บาทหากลูกค้าไม่มีเงินสดอยากดาว
ลูกค้าไม่มีเงินสดอยากดาวถ้าคุณเคยมีประวัติผ่อนรถดี ดาวอยู่ที่ 39,000 39,000
ถูกต้องประมาณนี้เลย หรือถ้าอยากจะให้ทางพวกเราช่วยนะฮะว่าพี่ครับผมหยองผมเคยมีล่าช้านิดนึงผมต้องควรทำยังไงเดี๋ยวเราจะให้
ลองยื่นเอกสารมาดู
ยื่นเอกสาร
ยื่นเอกสารดูไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
เราลองยื่นดูว่าเฮ้ยเครดิตเราเป็นยังไงติดอะไรไหมหรือหายออกไปแล้วไม่มีเครดิตเสียนะเรายื่นดูได้เลยครับ
ใช่ประมาณ
ไม่มีเก็บค่าใช้จ่าย
นี่ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายหรือถ้าคุณซื้อไม่ผ่านจริงๆเราอาจจะให้คำว่าคุณซื้อแล้วคุณค้ำอย่างเงี้ยเราก็คือเราจะซิกแซกให้
นะครับ ถูกเรามีซิกแซกให้
คือ เราจะซิกแซกให้ว่าเพื่อให้มันผ่านเพื่อให้คุณได้
ใช่ ใช่ใช่
สมมุติคุณสนใจจริงอ่ะผมอยากได้มากๆเลยผมต้องควรทำยังไงเราก็จะ ปรึกษาได้
ปรึกษาได้ปรึกษาได้
ปรึกษาได้ไม่คิดตังค์นะไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์เราไม่คิดตังค์อยู่แล้ว
เราทำด้วยใจรักนะ
เราทำด้วยใจรัก
สนุกสนุกเราก็ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร
แต่หากเพื่อนๆนะเมื่อกี้มีคอมเมนต์เข้ามาในผมลงไปในเพจนะครับผมเพิ่งจะลงคลิปคัน ที่จบเงินสด4 ประตูไปเขาถามบอกว่า พี่หยองครับผมอยากจะไปดูรถที่ All in One
อ่า
ผมอยากได้ location ผมก็เลยบอกแล้วพี่ทักมาหาผมทางไลน์แล้วกันผมจะได้ส่ง location ให้ประมาณนี้
โอเค ใช่
หรือถ้าใครรู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะบอกเบื้องต้นว่าเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่เส้นกระทุ่มแบนเส้นไปกระทุ่มแบน
เศรษฐกิจ
ถนนเศรษฐกิจ
ถนนเศรษฐกิจขาขึ้นกระทุ่มแบน
ขาขึ้นกระทุ่มแบน
หรือถ้าคุณมาจากสาย4คุณก็วิ่งตรงมาเลยพุทธสาคร
ถูก
เข้าเศรษฐกิจ
เข้าเศรษฐกิจ
เราก็จะเจอเราอยู่ฝั่งนี้นะครับหรือถ้ามาไม่ถูกก็เบอร์โทรเราก็ 083-999-2649 หรือ
ใช่ ใช่ อ่า
081-455 นี่เบอร์โทรเราเดี๋ยวเราผมจะเมมลงไปให้แล้วกัน
4559445 ได้เลย
ประมาณนี้ส่วนคันนี้ผมบอกเลยนะถ้านับเป็น step ใช้งานผมก็คือว่าคันนี้ก็คือเลี่ยมอีกหนึ่งคันเลี่ยมอีกหนึ่งคันและราคาไม่แรง
เรียบ ไม่แพงครับไม่แพงครับช่วงนี้เราโควิดอ่ะไม่รู้จะขายแพงไปทำไม
3 กลางๆใช่
เอาให้พี่ๆน้องๆไปใช้ดีกว่า
ใช่ประมาณนี้3กลางๆไม่แพงนะพี่น้อง
ไม่แพงไม่แพงครับ
แล้วถ้าพูดถึงประวัติดีดาวก็ดาวกันได้
จริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ถ้าประวัติดีอาจจะดาวแค่หมื่นสองหมื่นเองครับผมไม่เกินนี้ไม่เกินนี้
ไม่เกิน
จริงๆแต่ที่เราบอกเผื่อไปอาจจะแบบบอกเผื่อไปนิดนึง
นะครับ ประมาณนี้
แค่นั้นเอง
นะครับเราอาจจะเผื่อไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าลูกค้าประวัติดีจริงให้เราเช็คประวัติแล้วอ่ะโอเคยื่นเอกสารเช็คประวัติเรียบร้อยเฮ้ยคุณผ่านเฮ้ยพี่ดาวแค่
ครับ ใช่
20,000 30,000 ก็พอแล้วประมาณนี้นะครับหลักหมื่นอ่ะดาวอ่ะผมบอกเลย
อ่า อ่า บางคนออกรถไปไม่ต้องใช้ตังค์นะครับได้ตังค์กลับบ้านด้วย
อ่าฮะ
พูดตรงๆเลยบางคนเอากลับไปเป็นแสนนะครับที่นี่
มีจริงมีจริงเพราะว่า
นี่ครับ เอากลับไปเป็นแสนนะ
เขาเรียกว่าจัดได้เต็ม
จัดได้เต็มครับ
ประวัติดีเกิน นะครับส่วนผมนี่ประวัติแย่ครับ
ดีอยู่ดีอยู่
เราเนี่ยแย่สองคน
อ๋อเราใช่ไหมอ๋อ
เราแย่ นะครับเพื่อนๆนะครับก็คันนี้นะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองพอสังเขปนะครับว่ารถน่ะผ่านการเทสกับพวกเราสองคนแล้ว
ครับ
ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่าถ้าออกรถจากที่เราไปนะไม่ใช่ว่ามาดูรถซื้อรถแล้วไม่ได้ ไม่ได้ลองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะลองให้ดูเลยว่าเฮ้ยรถอ่ะผ่านผมแล้วนะ
เออไม่อะไรอย่างนี้ ลองให้ดู ครับ
คุณเอาไปใช้คุณมั่นใจได้เลยว่าไม่มีการกินข้าวลิงแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะประมาณนี้เราจะการันตีไว้ให้ว่าโอเคนะบูธเท่านี้เท่านี้เราจะสาธยายให้ฟังแล้วกัน
อ่า ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงนั้นนะครับเราสองคนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เดี๋ยวไปเจอข้างนอกนะครับโอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ได้ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไป
อ่า
test กันตรงไหนนั้นนะครับติดตามไว้นะครับติดตามไว้ติดตามไว้เดี๋ยวตอนนี้ไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่า
ใช่ใช่หมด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 
หมดทุกคันเลย <laughs> ตายขึ้นกันไหนหมดคันนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเราออกไปเติมน้ำมันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนแซดเลยตอนแซดเลย
ตอนแซดเลยนะตอน
เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
อ่า
ขี่เล่นๆครับสนุก ยกคันเร่งนิดนึงครับมอไซค์ครับ นี่ครับสไตล์ขี่เล่นครับเพื่อนๆโอ้ได้
ได้มาได้อยู่นะ
ได้เลยได้เลย
ความแรงได้อยู่ความแรงได้อยู่ บอกแล้วอันนี้ขับสนุก
โอเค ครับเพื่อนๆเมื่อสักครู่เราก็ไปลองมาแล้วสองคน
ร้อย
สร้างความมั่นใจลูกค้าแน่นอน
ได้
สำหรับใครที่อยากจะได้คันนี้นะผมบอกเลย
แน่นอน
โอเคเลยผ่าน
โอเคไหมโอเคไหมครับ
โอเคผ่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นยีราฟแคระใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันครับ
ความแรงพอประมาณเลยนะ
พอประมาณครับแน่นอน
เอาเรื่องเอาเรื่องผมว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอ่ะ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาดูก่อนมายื่นเอกสารก่อนแล้วกันนะครับ
เอามาดูก่อน แวะมากินน้ำก็ได้นะครับ
ฮะ เข้าห้องน้ำดีกว่า
เข้าน้ำก็ได้ครับ
แวะมาเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับก็นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเราก็ฝากอีกหนึ่งคลิปไว้ด้วยนะครับก็ฝากกด
ไลค์
แชร์
subscribe กดแชร์
กดให้เราด้วยแล้วกันผม
ฝากนิดนึงนะครับ
ในช่องนะหมูหยอง 100% หรือ Mooyong Racingdrag
ครับของมุ้ง
ของพี่
Channel นะครับ
บุ้ง Channel นะครับกำลังทยอยลงให้นะครับ
ทยอยลงเหมือนกัน
เราจะลงให้ดูทุกวัน
ครับ ครับ
นะครับเราจะไม่ซ้ำคันกันเลยนะเพื่อนๆดูคลิปคันไหนก็ cap มาแล้วกันมาฝากคันนั้นแล้วกันหรือใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่คอมเมนต์
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะพามาดูคันไหนนั้น
ติดตาม
ติดตามแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ